สบายดียามตอนดึกๆพี่น้องพอสภาพหน้าสลัด ตื่นตั้งแต่สามโมงแต่ว่าลุกตอนสามโมงสี่สิบ เพราะว่ามันลุกบ่ได้เราบ่เคยตื่นเช้าส่ำนี้จักเทื่อ แต่มื้อนี้ เตรียมห่อข้าวแต่เช้าเนาะ เพราะว่า ตอนแจ้งนี่ก็ใส่บาตร อิหยังคือเว้าหลับตาไปนำอยากนอน ข้าวนึ่งใหม่ใหม่นะ ไม้อันนี้นะ แล้วแต่เราสิใส่พี่น้องมีหยังก็ใส่มีอ้อยมีมะขาม มะขามอยู่ต้นมันยังบ่กล้าไปเอามันยังดึกโพด เงียบแรงแต่ว่าเขาตื่นคู่หลังคาเรือนแต่ตื่นแต่เช้าคันบ่ตื่นเช้ามันสิบ่ทัน ลงวัดอันนี้นึ่งมันเป็นไตคือหิวแต่เช้าแท้วะ
เกลือ
หิวแล้วเห็นแล้วอยากกิน เดี๋ยวสิมาใส่ห่อข้าวก่อน
เกลือ
มะเขือนี่ มะแข้งมันมีบ่
อืมแกะเออเอามาใส่น้ำแกะ
ข้าวใส่ ปั่นหนึ่งปั่นน้อยๆปั่นใหญ่แล้วมันสิเต็มพี่น้อง อันอิหยังแม่น่ะ ขนมข้าวต้มตัดกะซี้น
ปลา
ปลาไก่แท้มัน
อืม
อันหยังมันมีใส่เบิด
อืม
อิหยังขนมมกนะห่อใส่เป็นห่อเลยบ่
อืมอืม
ผักมะอึ
มัน
มัน มีหยังก็ใส่ได้เบิดพี่น้อง หมายถึงว่าพวกอาหารหวานคาวนี่
อืม
แล้วแต่ผู้มีน้อยมีหลาย
อยากเล่นลายแนว
จักแม่นหยังอะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องมะกะบก คล้ายๆเม็ดอัลมอนด์
พริก
คล้ายคือกันบ่
แกง
เขือแข้ง แล้วก็หยังแอปเปิล
สีด้า
แอปเปิลกล้วยใส่ละนะ
ต้นก่อนยังหนึ่ง
กล้วยกล้วย
แล้วก็อันนั้นก็เอาแกง
แตงใส่แล้วบ่
ก่อนใส่แล้ว
เบิด ลืมเหรอเบิ่งเขาสิใส่เองมัน
ลืมแล้ว
แม่เราไปย้ายใส่แม่คือเอาไปไกลไม้ที่เขากินหัวเขา ในแทนไก่วัดพี่น้องก็เลยบรรยากาศก็สิวังเวงหน่อยจักหน่อย เอาไปใส่นะ เอาไปปรุงก่อนละแจ
อืมแล้วก็พูด
เอาไปใส่อีกนะ แล้วเบิดแล้วพี่น้อง ทั้งเบิดมีเก้าห่อเนาะ ห่อใส่ใบตองกล้วย ถ้าใส่ใบตองถ้าเอาไปปรุงใส่อันแถว ข้างวัดอิหยังแบบนี้นะ ถ้ามันตกลงก็ เป็ดไก่หมูหมาก็กินได้นะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันสิเป็นขี้เหงื่อ แต่แบบนี้เราว่าคักอยู่เดะนี่ ไอเดียของ อันน่ะปู่ย่าตายายหรือว่าพ่อแม่เขาพาเฮ็ด ก็สิเหลือเนาะพี่น้องก็อย่างที่เห็นนี่แหละ ก็ส่ำนี้เดี๋ยวสิไปอันน่ะเฮ็ดแนวกินเตรียมพาข้าวก่อน
หน้าน้องถือ
สบายดียามสวย
ใส่วัดหน้าทั่ว
สบายดีๆ
ใส่วัดหน้าค่ำ
<laughs> สลอยคือกันมากเอทีอย่างเดียว
ใส่วัด
หลังจากที่เฮ็ดห่อข้าวแล้วตอนเช้าก็คือลง
หน้าหัวค่ำใส่วัดหน้าดูใส่วัดหน้ากลาง
ใส่บาตรยานน้ำพี่น้อง การเฮ็ดห่อข้าวประดับดินนี่ก็คือ
ใส่วัดหน้าอุดมไชย
เขาเอิ้นว่าหยังก็พี่น้องแบบเฮาอุทิศส่วน
ครบเก้าวัดพอดีพี่น้องเด้อพังเด้อ
บุญกุศลให้ ญาติพี่น้องที่ว่าล่วงลับไปแล้ว
คือแต่เมื่อวันที่สองนะเนาะ
หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่า หยังก็เขาเอิ้นว่าเปรตเนาะ
วันที่เก้าแปด
ประมาณนี้แหละพี่น้องก็คือเขาจัดขึ้นทุกปีแหละโอ้ยสิเฮียแล้วสิเฮียแล้ว
ขึ้นสองคำเดือนสิบพี่น้องเด้อทั้งเพิ่น
ปะ ว้าคืองามแต่บ่
พาทำบุญเก้าวัด
งามอันนี้อันนี้นี่นี่งามนี่นี่ค่ะ
แนวใดแนวใดก็ทั้ง
ปะ
ทอง
มีหมากไม้นมขนมที่เราห่อเองพี่น้องขนมมก
อยู่น้ำศิลวัตรเจ้าเด้อเบอร์โทรนี่เด้อ
ขนมมกแล้วก็หมากไม้
แนวใดกับผู้ใดอยากเห็นหยังอยากเห็นหยังก็อยาก
ปาด สีสดอันนี้เนาะ
เป็นเจ้าภาพ
สีสาวๆหาสีงามอยู่แต่ว่าในกล่องนี่นะเป็นสีน้ำตาลผิวนะ
คือว่าเขามาติดต่อเอาอยู่นี่ น้ำศิลวัตรเจ้า
เฮ็ดต้นบ่แบบ
เออ
อันนี้ยื่นให้เขาผู้อ่านแล้วก็ตัวนี้เอาไปลงไว้ด้วย
เออสุดท้ายนั่นทั่ววัด
ปะ
แต่เขาสิบ่รู้จัก
วัดบ้านเฮาประมาณเวลาจักโมงนี่
มันเปื้อนเลยแหวนเปื้อนเยอะ
เนาะ
เปื้อนเยอะ
ทำบุญเก้าวัดเด้อบ้านเฮาเองนี่จะ
ป้าเปื้อนผงไว้พุ่นปะ
อะไรลงจะใส่บาตรได้หรอเขาเก็บ
พอจนใส่บาตรเรียบร้อยหมดแล้วเปื้อนน้องก็ลง ข้าวอยากห่อข้าวสาก แดดมันบ่ออกซ้ำมื้อนี้อากาศเป็นใจพี่น้องคือแบบเย็นสบายที่สำคัญก็คือหนาวพร้อมอีก เอองามอยู่เนาะ
ทำเห็นเนาะแต่บาทนะพอดีพอดี
เปื้อนแต่ว่าวัดนี่เต็มบ่ฮู้ว่ามีบ่อนนั่งหรือบ่
พี่น้องเด้อแจ้งการทั้งคณะอพจเมืองเพิ่น
เพราะว่าปกติแล้วใส่บาตรวันศีลธรรมดาคนสิบ่หลายแต่ว่าถ้าเป็นวัน
ถือว่า ทำบุญเก้าวัด ในวันที่เก้าแปด
สำคัญ อันนี้เป็นงานบุญเด้
มันนี้เก้าหาแล้วบ่นี่
งานบุญประเพณี
เนาะ เอาขึ้นตั้งให้ เอารายชื่อมาอ่านอนุกรรมการ
นั่งใส่ ว่าคนหลาย อะไร
เฮ็ดต้น หนึ่งต้นเพื่อ ให้แม่ใหญ่ทอง หนึ่งต้น เท่าพันบ่นี่ พันนี่เนาะพ่อครอบครัวได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้น ให้แม่ชี แม่บาง ไม่ได้บอกมา ครอบครัว แม่หมอนได้เฮ็ดต้น หนึ่งต้นนำ พ่อแพ้วและเจ้ากรรมนายเวร เจ้าไอดินเฮ็ดต้นหนึ่งต้น ให้เจ้ากรรมนายเวร เท้าเตยได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้น นำพอพบมาอ่าเนาะอันนี้เนาะ เท้ากอนได้เฮ็ดต้นหนึ่งต้นนำแม่ใหญ่ พง หนึ่งต้น
เอา ไป
เท้าผู้วง ได้เฮ็ดต้น นำแม่จันดีหนึ่งต้น
เซะ
ท้าวบุญเกิดได้เฮ็ดต้น
เจ้าแหวนสิใช้โทรศัพท์แน่เนาะ
ได้เฮ็ดผ้าเข่าทิพหนึ่งผ้าและต้น สองต้น เฮ็ดยาน้ำพอ พอเถ่าช่วยหนึ่งต้น และแม่เถ่า น้ำ เนาะหนึ่งต้น และน้ำหนึ่งแพ็คอันนี้เนาะท้าวบุญเกิดทาน ห้อยโทบุญเกิด
แล้วแล้วแสดงว่าจุเฮาหลอดสุดท้ายหมู่
ลูกหลานบ้านเฮาและอยู่สวรรค์ นางหนูแดง ได้ถวายต้น
ผู้งามๆมื้อนี้นะผ่านไปทางใดก็มีแต่ผู้งามๆเจ้ารุ่นแล้วเบิ่งกล้อง
ผึ่งหนึ่งต้น เพื่ออุทิศ ถึงดวงวิญญาณ ให้แม่เฒ่าแก่
เบิดในบ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ้านนาอุดมไซบ่ใหญ่ปานใด
และเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งต้น
ทางเทิงสิเป็นผู้ชาย
นางสมนึกขออนุญาตเออ มันว่าอ่านอะไรอย่างนี้นะท่านนางผู้สมนึกพ่อครอบครัว ได้เฮ็ด
สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่ลาโลกนี้ สู่โลกหน้า ขอจงมาหับเอา ผลกินผลทาน ที่ลูกหลาน ญาติพี่น้อง ได้กระทำให้ในวันนี้ ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าสุขแล้ว ขอจงสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ อ้าวปุญญังปัจจุตังอนาปกันต
อิมัง
ิ
อุปาวลัง ปฏิคันหามิ ทุกรานิยา
ยัสสตานิตุเมกลังมัญญาธา
สา
เอา เอตัง เอตังเพราะว่าหลายคนลงมา เป็นวันสำคัญก็เลยเอา ยาวๆแด่ เพิ่ง
คือว่านั่นเนาะว่าไว้พังเนาะ
แล้วแล้วเมื่อไผเมื่อมัน ฮะ เอ้ยสิถามดอก ถ้าอยากน้ำก่อนถามว่าเขาบ่
ถ่ายรูปให้ฉันแหน่
พี่น้องแถวแปรบอกให้ถ่ายรูปให้
เออเปิดกล่องก็ไหวบ่ เอฟ ซี ถ่ายรูปให้แหน่
ไปหาเขียนบ่คนหลาย
เงินเหียเท่าใดแม่น
จักแล้วจักของมัน
ป๊าดมื้อนี้มื้อนี้แม่เฮาคืองาม
แสน
ป๊า แม่มื้อนี้ให้แม่เฮาคืองามแต่
ฮะ
งามได้อีแม่มื้อนี้
สบายดีพี่น้องทุกคน ยำเจ้า
ตื่นจนสาธุพากันลุกตั้งแต่ตีสอง
สงบไปแล้ว
ห่อข้าวนะไปไหว้ไสบ่บ่แม่เขาเอาลงแล้วแม่ห่อข้าวนะตอนนี้ก็ใส่บาตรแล้วพี่น้องเหลือแต่อันน่ะผู้ที่ว่าเพิ่นเอาผ้าขาวลงมาก็ถาผ้าขาวเนาะเพราะว่าตอนนี้อ่ายาพ่อเพิ่นกำลังฉันข้าวเช้าอยู่อยู่ในวัดบ้านเฮาล่ะพี่น้องพระน่ะมีสององค์ มียาคูกับยาพ่อแต่ว่ายาคูเพิ่นบ่สบายเพิ่นเพิ่นค่อนข้างว่าบ่สบายแรงแล้วไปนอนอยู่โรงหมอก็เลยมีแต่ยาพ่อองค์เดียวมื้อนี้นะแต่ก็บ่ได้แล้วแต่เทื่อนี้พี่น้องยังมีบุญห่อข้าวสลากเพราะว่าห่อข้าวประดับดินนี่สิเดือนเก้าห่อข้าวสลากก็เดือนสิบเดือนสิบเดือนสิบเดือนวันที่น่ะเดือนหยังเดือนนี้
เก้า
เดือนแปดบ่ถ้าเราฮอดเดือน
เป็นเก้า
เออเดือนแปด
เก้ามันได้เนาะเดือนแปดแต่ถ้าเป็นเดือนบ้านเฮาน่ะ <laughs> ต่างหมู่พี่น้องไล่เอานำวันพระวันศีลก็เลยต่างเนาะใหญ่กับลูกสาว
งามนี่เบิ่งเบิ่ง
อิหยัง
แขนนี่
บ่แม่น
เออเงิน
โอ้เพิ่นสั่นแล้วล่ะพี่น้องวันนี้ไปย่อเอาผ้าขาวสาวร้อยกับสาวพรผ้าขาวลายเนาะเพราะว่าเพื่อนละผ้าเพิ่นเด้อพี่น้องเกือบเกือบเพื่อนละผ้าเอาถ่ายอยู่นี่แต่ผู้สาวน้อยบ้านเฮาน่ะผู้สาวบ่หลายปานใดพี่น้องมีแต่ผู้สาวน้อย เข้าไปอั่นเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเบิดตั้งแต่ช่วงโควิดเซานี่อันนี้ อันนี้ <laughs> ผ้าขาวเฮาบ่แม่นบ่
กระโถกระโตเข้านี่
เอายาวมาเถาะเออเจ้าบ่เจ้าบ่กินบ่พ่อกินอยู่พุ่นบ่อ่ากินข้าวสามัคคีพี่น้องมันเฮ็ดแล้วก็ต่อพี่น้องนี่นี่โตแซ่บนี่เฮาซิมเบิ่งมื้อเช้านี่แซ่บๆเฮาแกงแต่เมื่อคืนนี่เป็นสั่วไก่แล้วก็ซี้นซี้นงัวเนาะอันนี้อันนี้ไก่ต่อ อันนี้เป็นอาหารหวานคาว พาข้าวนี่อบอุ่นอีหลีพี่น้อง <laughs> แม่สะพรเพิ่นฮัก เพิ่นฮักกะเซาป่วยก็เลยบ่ได้ยินหูเราบ่อยากได้ยินเนาะ
แม่นหมูละเออ
หูเราอื้อ
แม่นเว้าต้องเว้าดังๆจะได้ยิน
อ่าพานี่อบอุ่นนี่มีแต่ลูกหลานแซ่บบ่
แซ่บแซ่บกินข้าวสามัคคีแซ่บ
หลานน้อยเพิ่นน่ะเป็นตาแพงอีหลี
ใจกับบวชลูกผู้หารเอาเด้อสองพันห้าสิบบาทกับสองล้านหนึ่งแสนหกพันกีบ
ใช่ผู้สาวบ้านเฮาเซาเพลงนอกจากจุมเฮานี่ คือบ่เห็นผู้สาวบ้านเฮาเออเด้นี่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 ผู้สาวบ้านเฮานี่ <laughs> เขาเจ้าลงกรุงเทพเบิดพี่น้องเอ้ยโควิดเซาแล้วก็แล้วไร่แล้วนาแล้วไปกรุงเทพเบิดไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเบิดก็เลยแบบผู้สาวบ่ค่อยมีปานใดผู้สาวอันน่ะอันนั้นผู้สาวเนาะพี่น้องอันนั้นก็ผู้สาวเด้ผู้สาวทางพุ่นเบิ่งเฮาสิถือกล่องไปเขาเจ้ากินข้าวอยู่ป๊าดพานี่อบอุ่นแท้ลิ
มาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวสามัคคี
กินข้าวสามัคคีติ๊บข้าวคือบ่อยากมีเนาะ
บ่มีแล้วกินข้าวจะค่อยเอาเบิด
เออ เออเฮาเอามื้อเฮาใส่บาตรแล้วเฮาเอามื้อ
ข้าวใส่บาตรเด้อ
จ๊ะเอ๋ผู้สาวบ้านเฮา <laughs> เบิ่งผู้เดียวเหรอผู้หนึ่งไปใช่สะ
ไอ้สดทุกคน อ้าตัวพ่อแม่บ้านต่อเต็ม เฮ้ย มันได้ต่อหังไง
ไปเบิ่งไปเบิ่งในคลิปนะ ทางไงเนี่ย ทางทำคลิป
ให้ถือให้ถือข้าวข้าวเลยจะกินทั้งกล่อง
เอาเอาหน่อไม้สมหรือเอาต่อ
ได้บุญบ้านนะอุดมไซได้นี่ได้บุญห่อเขา ก็ใส่กันนะ
บ่รถ
งานมาทั้งพวก หลังจากที่ขึ้นมาแต่วัดแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ทุ่งนาแล้วอีแม่บอกให้เอาอันน่ะข้าวประดับดินมาไว้อยู่ไร่นาเพราะว่าทุกปีเราสิเอาข้าวประดับดินมาย้ายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบางคนเขาเจ้าก็ไปปลงไว้ในธาตุหรือว่าในหลักป้ายหรือว่าในกำแพงวัด จักเป็นจั่งใดระแวง รู้สึกว่ามาผู้เดียวแล้วเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่พี่น้อง <laughs> มันสิบ่เหี่ยก่อนบ่นี่ อืมหลายอีหลี อึบ สิลัดสิแกะออกเลยเนาะ ประมาณนี้ พี่น้องเชื่อบ่ว่าร้อนปานใดแฮ่งถ่ายไปถ่ายมาแล้ววิดีโอมันเต้นออกเองปุ๊บมันบ่ให้ถ่าย อันนี้ต้องเป็นหยังนะเป็นนำโทรศัพท์เราบ่จักเราถ่ายแล้วมันเต้นออกเอง เรากำลังย้ายข้าวอยู่เดี๋ยวเราสิย้ายให้ ก็ย้ายอยู่ในกล่องต้นไม้ใหญ่อีแม่บอกเราให้เฮ็ดแบบนี้ เออวิดีโอก็เต้นออกเอง <laughs> สแปแล้วยังกินข้าวบ่แล้วพี่น้องก็เลยบ่ได้มานำ คันข้าวบ่ออกฮวงแล้วลฤดูฝนยังบ่ทันระเบิดคันออกฮวงก็บ่เบิดง่ายเดะจนเกี่ยวข้าวบางเทื่อก็ฝนพรำอยู่คุปี ว่าสิเมือเราคิดออกว่าอีแม่ให้มาเก็บเอาเห็ดในนาว่าซั้นพี่น้องเบิ่งแหน่เห็ดนั่น ป๊าดคือปลูกไว้นี่ ยามห่อข้าวได้กินอยู่ทุกปี ทุกทุกปีเลย อันนี้เป็นเห็ดเห็ดตาบเนาะ บ่แม่นเห็ดปวกแต่เห็ดตาบเบิ่งแหน่งามอีหลีพี่น้อง คันบ่มีผู้ใดมาลักเก็บเอาก่อนนี่ออกหลายหลาย แต่ส่วนหลายส่วนหลายมีเขามาลักเก็บเอาก่อนเพราะว่าเราบ่ได้เฝ้าเดะ จะแม่นอุดมสมบูรณ์คักเนาะมื้อวานนี้อีแม่ก็เก็บลง ไปใส่อั่นห่อข้าวอยู่เดะ งามอีหลีนี่ จักจักเป็นหยังตอนมันจูมมันคือบ่เห็นเนาะบัดแล้วมันบานแล้วเห็นหลายหลายเดะ อันนี้เป็นเห็ดตาบอันน่ะ เขาเอิ้นหยังเห็ดตาบทอกบ่บ้านเราเอิ้น ภาษาอันพี่บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดตาบหยังเบิ่งคักๆเด้อ มันมันสิดอกใหญ่ดีเด้อเห็ดอันนี้นะ ถ้ามันดอกใหญ่เนี่ยแบบส่ำคุก็มีเด้ เราเคยเก็บอยู่ แต่ว่าอันนี้มันออกหลายมันก็เลยดอกบ่ใหญ่ มานี่เนาะพี่น้อง บ่อยากหาไกล รสชาติก็คือกันกับเห็ดปวกเลย แต่ว่าป่นกินได้แซ่บ จี่ป่น อืม เดี๋ยวสิเลาะ อืม อันนี้ก็แม่น โอ้ งาม อืม งามเลยพี่น้อง อืม นี่เด้ นี่นี่ดอกจูมเพิ่นนี่ อื้อหือ ขามันนั่นตุ้ยอีหลี อืม เหยียบจนหมุนเลยนี่ แม่นบ่ เบิ่งแหน่อีแม่เราเหยียบนี่ บ่เห็นเลย ถ้าเราเหยียบนั่นนี่มันก็บ่เกิดคือกันเนาะเห็ด <laughs> ว่าสิไง อึบ นี่ส่ำสิกิน ส่ำนี้ก็เหลือแกงแล้ว อื้อ งามบ่เลยนี่ โอ้ย งามบ่ดิ อืม ดินมันอ่อนเนาะ ก็เลยเก็บง่าย ป๊าดพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ เราก็ผลมาแต่ดินแล้วก็ดอกนี้ นี่ สิเอาดอกนี้ก่อน อึบ อืม อ้าย เสียดายเด้ แน่หมุนเบิดนี่ เสียดาย อึบ ตากล้องเองแล้วมันก็เลยถือยากนี่ ป๊าด เสียดายเด้ขาเห็ดจนหมุนเบิด พี่น้องถือกล้องให้ข้าพเจ้าแหน่ ดอกนี้ใหญ่แรงอีหลี ป๊าดที่โธ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง อืม เราละคิดว่าเบิดแล้วพี่น้อง มันบักหลาย อือ หอยก็มากินก็บักหอย อืม บักหอยมากิน หอยเรือ กินเห็ด อืม อืม ยายเขาแล้วไปเก็บเอาเห็ดอีกบัดนี้ ป๊าด ได้บักหลายหนึ่ง อื้อ หอม เห็ดปวกใหญ่เลยนี่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดปวกก็เห็ดปวกหั้นเราเสียดายขามันดอกนี้เด้เบิ่งแหน่ บักเลิกๆหนึ่งเราบ่ได้เอาเสียมมา แต่เสียดายเนาะ บ่เป็นหยัง ปะไว้ให้ปวกมันกิน อืม ฮอดยามมันแล้วมันออกให้เรากินเองเห็ดก็ได้คันเราอนุรักษ์มันไว้ป่า ป่าในนาเรานี่เห็ดออกอยู่เดะแต่ว่าส่วนหลายบ่ทันคนเขาเจ้าหาคือกัน แต่เราก็บ่ได้ห้ามว่าบ่ให้เขาหาเนาะ แต่ว่าขออย่างเดียวคือเวลาหาแล้วอย่าขุดคันขุดแล้วมันบ่ออกอีก <laughs> ลมแรงๆพัดร้อนโอ้ยเสียดายดอกนี้เด้พี่น้องว่าไงอืมเสียดายแรงแบบนี้แหละพี่น้องประเพณีบ้านเราบุญห่อข้าวประดับดิน อยู่บ้านพี่น้องคือกันบ่จั่งใดก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อรัฐคิดว่าอยู่ Laos เรานี่คือสิเฮ็ดทั่วประเทศเนาะแต่ว่าอยู่ไทยรัฐเคยเห็นแต่พี่น้องถ่ายมาให้เบิ่งอยู่แถวภาคอีสานเนาะเฮ็ดคือกัน คือแต่ก่อนน่ะรัฐเป็นเด็กน้อยน่ะถ้ารัฐห่อข้าวได้พี่น้องแบบห่อข้าวบ่อนที่ว่าเขาเจ้าไปปลงใส่หลักตายแม่นหยังนี่หมู่คานหมู่คานอยู่แถวนั้นแหละจนบ่อยากลงฮอดวัดพู้นแหละบ่รู้ซ้ำว่าใส่บาตรมีแต่ท่ากินห่อข้าวแซ่บสุดเดะพี่น้องแต่ก่อน เด็กน้อยแต่ก่อนโอ้บ่คือซุมื้อนี้แบบแนวกินก็คือแซ่บยามบุญห่อข้าวนี่แม่น <laughs> เขาเอิ้นว่าหางท้องไว้ท่าโลดแนวกินข้าวต้มขนมมายามห่อข้าวนี่แหละไปญาดกันแหล้วเขาเอามาปลงไว้ยามยามพ่อตีของตีกลองเอาข้าวไปข้าวสากไปยายแล้วก็โอ้ยเตรียมโตพี่น้องเอ้ยเตรียมโตญาดกันห่อข้าวตัวใดตึงๆก็หวานปากพู้นแหละ <laughs> ดีใจคือหยังนี่คืออันดับแรกที่เราปรารถนาก็คือหมากไม้พี่น้องหมากไม้พวกแอปเปิลหมากส้มหยังแบบนี้แล้วก็ปิ้งซี้น ปิ้งปลาปิ้งกบปิ้งเขียดกันเห็นห่อขนมหมกแล้วบ่ปานใดเพราะว่าแม่เราก็ห่อคือกัน <laughs> โอ้แต่ยังน้อยม่วนนะซุมื้อนี้พวกเด็กน้อยก็บ่ใกล้ดอกพี่น้องห่อข้าว <laughs> เขาเห็นเขาก็บ่เหลียวเบิ่งดอกบ่แม่นว่าบ่เหลียวเบิ่งเด็กน้อยเขาบ่คิดอยากส่ำซุมื้อนี้คือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนอิหยังก็แซ่บไปเบิดซุมื้อนี้มันบ่อึดแนวกินเด็กน้อยสบาย แต่ก่อนได้กินห่อข้าวก็ถือว่าแซ่บสุดแล้ว แบบนี้แหละเนาะบ้านเราอีแม่เลาให้เอามายายอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้องทุกปีเลยเรามายายอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะว่าเชื่อว่าเพิ่นมีอันน่ะเขาเอิ้นหยังก็บ้านเราเอิ้นน่ะอ่าผีไร่ผีนาเนาะหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางตามทุ่งไร่ทุ่งนาเราแหละพี่น้องเราก็เลยเอามายายให้เพิ่นเนาะก็แบบนี้แหละความเชื่อของบ้านเราเนาะพี่น้องแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นก็อาจสิมีความเชื่อแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องได้หลายแล้วเบิ่งบึดเดียวหนึ่งได้เห็ดบักหลายหนึ่งงามอีหลีในเห็ดตาบแดงๆเนี่ยออกเด้แต่ก่อนนี่มันสิมีหัวโพนอยู่ในบ่อนกกแดงนี่หัวโพนบักใหญ่หนึ่งโพนปวกอะไรเหมือนกันนะในบ่อนสวนห้างนั่นมันสิมีแล้วก็ในบ่อนเทียงนั่นแล้วก็มีโพนคือกัน มันสิมีอยู่สามสี่โพนแต่ว่าในบ่อนสวนห้างตัวนี้นะบ่อนมีกกอันนั้นเด้บ่อนมีสวนนะเห็ดตาบโพนหลายหลายหลายกกแดงนี่ก็หลาย แบบเห็ดอันนี้แหละพี่น้องแต่ว่าดอกมันสิใหญ่ใหญ่ส่ำปากกระตาเลยนี่เราบ่ได้ว่าโพดได้ส่ำนี้แหละ แบบดอกมันจุ่มนี่ส่ำกับปั้นเลยเห็ดอันนี้แหละ ดอกสีเหลืองเอ้ยสีหยังว่าสีน้ำตาลแบบนี้แหละ แต่ก่อนมันดอกใหญ่แต่ว่าทุกมื้อนี้มันดอกน้อยแต่ว่ามันออกหลายคือเก่ามาฮอดบ้านแล้วพี่น้องอีแม่เราลงวัดฟาดแกงต่อเฮานะเอาลงทั้งตอนเช้าตอนเที่ยงเลย ได้หลายเลยพี่น้องสุกแล้วพี่น้อง ข้นๆเลย
แต่เห็ดตับเถาะ ถอกดอกน้อย
กำลังออก อืมสุกแล้ว อืม หวาน โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ติดให้เกียรติติดตามรับชม ขอบมกขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวสิขอตัวกินข้าวแล้วก็สิไปนอนตามอยากหลับแฮงจักมันเป็นหยังอยากหลับไปเลยนะ ตื่นตั้งแต่สองโมงเช้า นอนประมาณสิบโมงครึ่งนี่แหละ <laughs> บ๊ายบายดู